สวัสดีครับ ก็มาดูกันครับว่าคลิปนี้ครับที่ดึงดูดคุณครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ มีอะไรอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกเป็นข้อความเป็นการไกด์ไลน์กับคุณนะครับ ก็ให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ประจำตัวคุณได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นพลังงานรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ท่านเหล่านั้นครับมีข้อความมีแมสเสจอะไรที่อยากจะบอกถึงคนที่มาเจอคลิปหรือคลิปสุ่มในวันนี้ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุ้มครองคุณ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณครับ โอเคนะครับไพ่ใบนี้เนี่ย Second Rare of Wisdom หมายเลขสองนะครับ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณถามว่าคุณมีไหมนะครับ คนที่มาเจอนะครับ มีแน่นอนครับ เป็นรูปแบบพลังงานนะครับ ที่อยู่ ใกล้ๆคุณครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามแต่ละศาสนาที่คุณนับถืออยู่ด้วยนะครับ จริงๆไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรังสี ที่สองซึ่งเป็นรังสีของปัญญา เป็นรังสีของเขาเรียกว่าสติภูมิปัญญาองค์ความรู้หรือ การ awareness นะครับ awareness คือการ รับรู้ตามความเป็นจริงก็ได้หรือ awareness ในในตัวคุณครับว่า เมื่อคุณอยู่ในคลื่นที่ดีครับคลื่นของความปิติสุขคลื่นของสติปัญญาคลื่นของเอ่อมองทุกสิ่งทุกอย่างครับด้วยด้วยความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับสิ่งนี้เนี่ย สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวที่คุ้มครองคุณอยากจะแนะนำคุณคือการยกระดับอะครับปัญญาของตัวคุณ wisdom แน่นอนครับว่ามันเป็นเป็นปัญญาเป็นเป็นองค์ความรู้เป็นภูมิความรู้ คุณจะยกระดับตัวคุณนะครับ ได้ด้วยวิธีไหน การยกระดับปัญญาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทั้งการศึกษาการอ่านหนังสือ การพัฒนาในโลกภายในนะครับ การดูจุดด้อยของตัวเองแล้วเปลี่ยนเป็นจุดแข็งนะครับ การ พัฒนาในเรื่องราวของ ความรักนะครับ ความเมตตาต่างๆ ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเนี่ยอยากจะแนะนำคุณนะครับ ให้คุณเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างครับที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็ตามครับ เมื่อคุณทำมันด้วยด้วยความรักครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานไหนก็ตาม แต่คุณรักในงาน คุณรักในอาชีพของคุณนะครับ คุณมีจิตวิญญาณนะครับที่มีความสุขในการทำงานนั้นเนี่ยสิ่งนั้นนะครับมันก็จะดึงดูดหรือนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณ ต้องขออภัยนะครับ มีไอนิดหนึ่งมาให้กับคุณเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณ เทวดาที่คุ้มครองคุณ คุณมีอยู่นะครับ หรือ อ่าถ้าคุณอยากจะสื่อจิตอธิษฐานจิตตั้งจิตเนี่ยท่านก็รับรู้นะครับ สามารถรับทราบได้นะครับทำไมผมถึง ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันมีนัยยะสำคัญครับ ที่เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถ้าตามไพ่ก็คือเป็น angel ก็ได้ครับ การสื่อสารด้วยภูมิปัญญา การนั่งสมาธิ การสื่อจิตหรือต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณได้รับรู้นะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้วิธีการหาเทวดาประจำตัวของคุณนะครับ ผมก็ทำคลิปใน YouTube ไว้นะครับ ก็ลองไปฟังดูได้นะครับ ก็อาจจะมีข้อความคำ message ที่ส่งถึงคุณประมาณนี้เลย